มันแน่นอ่ะ
ดึงออกได้
มันต้องจับตรงนี้ไว้ให้แน่นก่อนอ่ะ
ไม่ได้เขาให้จับอันเดียวขี้ขี้โกงอย่างเงี้ยอ่ะไม่แพ้แล้ว
มัน ไม่ใช่มันโดนมือหนูมันก็เลยโดน
อ้าวก็หล่นห้ามหล่นก็แพ้ไงไม่ใช่เหรอ
หนูเอาหนูอยากได้สีก่อน
กติกาเขาหล่นก็แพ้ไม่ใช่เหรอ
ขอสีเลย
สี่อาซีอาซีอาซีไม่ไม่ทายใช่ไหมอาซีอ่าอ่าตาป้าใช่ไหม
แต่ป้า
อยากเขาปล่อยกันแหละตาป้าป้าสามสองเย่เย่
ได้เท่าไหร่อ่ะ
อ่าหยิบดิ
อื
เลขอะไร
ม เก้า ลุ้งลุ้ง
นี่เห็นไหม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 ทำได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่
เอ้ยทำได้ด้วยอ่ะดิอ่ะดิ หล่นแพ้นะครับหล่นแพ้นะ
ไม่เอา
ไว้จับใช้มือเดียวเดี๋ยวขี้โกง
อืมเอาหมายเลขไหน
<laughs>
เอาหมายเลขตรงนี้เลย
ขี้โกงว่ามันเก่งเว้ยทำได้ไงวะ อุ้ยไม่ได้อันนี้มันติดไป
เอ้า
อันนี้มันติดไป
ฮัลโหล
นี่นี่มาได้ได้เย้ อะไรวะ
เอาไปแล้วก็จำด้วยนะ ถึงเวลาจะให้ซื้อให้อย่างเดียว
อ่ะดึงแล้ว
เอาป้าเอาป้าถึงตามป้าแล้วนี่
เหรออะไรวะ
ตามป้าแล้ว